มมาทิฏฐิความเห็นที่ถูกต้องคือทรงสอนให้เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เรา มีอยู่นี้ที่เราสัมผัสรับรู้อยู่นี้ ล้วนเป็นอนัตตาสัพเพธัมมาอนัตตา ไม่มีตัวตนไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคล เป็นธรรมชาติที่ประกอบขึ้นจากธาตุทั้งสี่คือดินน้ำลมไฟ และธาตุรู้คือใจ ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เราไปถือว่าเป็นเราเป็นของเรานี้เป็นความเข้าใจผิด ไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเราร่างกายที่เราคิดว่าเป็นเราก็ไม่ใช่เรา เดี๋ยวร่างกายตายไปแล้วเรา ตายไปกับร่างกายหรือเปล่าเราก็ยังอยู่ เราอยู่ที่ใจ แล้วใจก็ไม่ใช่เราอีก ใจเกิดจากเราเกิดจากความหลงของใจคิดขึ้นมาเท่านั้นเองว่าเป็นเรา ถ้าเราสามารถเห็นทุกสิ่งทุกอย่างว่าไม่เป็นเราไม่ใช่ตัวเราของเรา เราก็จะไม่ได้ยึดถือไม่ยึดติดไม่มีความอยากให้เขาดีหรือเขาอยู่กับเราไปตลอด พอเราไม่มีความอยาก เราก็จะไม่ทุกข์ ความทุกข์เกิดจากความหลง ได้ไปคิดว่าสิ่งนั้นเป็นเราเป็นของเรา เมื่ออะไรเป็นเราเป็นของเราเราก็จะรักจะหวง พออะไรเกิดขึ้นกับสิ่งที่เราคิดว่าเป็นเราเป็นของเราเราก็จะทุกข์ขึ้นมาทันที สังเกตดูของที่ไม่ใช่เป็นของเราเราทุกข์ไหม บ้านของคนอื่นเราทุกข์ไหมเวลาบ้านคนอื่นน้ำท่วมไฟไหม้ไม่ทุกข์ แต่ถ้าเป็นบ้านของเรานี่ น้ำรั่วหน่อยเท่านั้นก็ทุกข์แล้วไม่ต้องถึงกับไฟไหม้หรือน้ำท่วม เพียงแต่ฝนตกลงมาหลังคารั่วขึ้นมาก็ทุกข์แล้ว เพราะเราอยากจะให้มันดี อยากจะให้มันไม่มีปัญหากับเรานั่นเอง นี่แหละคือสาเหตุของความทุกข์ เกิดจากความมีมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดเป็นชอบ เห็นในสิ่งที่ไม่ใช่เป็นเราว่าเป็นเราเห็นสิ่งที่ ไม่เที่ยงว่าเที่ยง เห็นสิ่งที่เป็นทุกข์ว่าเป็นสุขกัน สิ่งที่เราเห็นว่าเป็นสุขเพราะเราไปคิดว่ามันเที่ยง เราได้อะไรมาแล้วเรามักจะคิดว่ามันจะอยู่กับเราเป็นของเราไปเรื่อยๆแต่พอวันใดมันเปลี่ยนไปมันจากเราไปมันไม่เที่ยงขึ้นมา ตอนนั้นความทุกข์ก็เกิดขึ้นมาทันที